กราบพระประธาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอเชิญ เจ้าภาพผู้มีบุญ ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ณ บัดนี้
ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรพิสมัยแสงหิรัญ กัลยาณมิตรมโนทิพย์จักรวาลธรรม กัลยาณมิตรปวีกลางประพันธ์ กัลยาณมิตรพิศินีสิริลัง กัลยาณมิตรธนาพรพรสุขสว่าง กัลยาณมิตรภาริดาขุนเนนพาณิชย์ กัลยาณมิตรอรพินลิ้มธนานุรักษ์ กัลยาณมิตรพรพัฒน์นรารัตน์บัญชัย กัลยาณมิตรวรรณาอุดมผล กัลยาณมิตรพัชรินทร์บุญธรรมจิต กัลยาณมิตรสันจุธาวิชาวุฒิ กัลยาณมิตรรองศาสตราจารย์อรวรรณเคหะสุขเจริญ กัลยาณมิตรกิติวัฒน์พรสุขสว่าง กัลยาณมิตรสมชายจงวัดผล กัลยาณมิตรชัยวัฒน์งามรัตนกุล กัลยาณมิตรสมชัยธนสารสิน กัลยาณมิตรธนวัฒน์ยิ่งมหิสรานนท์ กัลยาณมิตรนรทิพย์ธนสารสิน กัลยาณมิตรภารวีสนองชาติ กัลยาณมิตรเฉิดฉายธีระธินรัตน์ กัลยาณมิตรนงนุชแต้พานิช กัลยาณมิตรศาสตราจารย์ดรหันษาปุณณพยัคฆ์ กัลยาณมิตรโชคชัยวลิตวรางกูล กัลยาณมิตรพรพิมลวานิชจำเริญกุล กัลยาณมิตรราวันแก่นมณี กัลยาณมิตรเรวดีปาลวัฒน์วิชัย กัลยาณมิตรธัญนันท์สอนสันติ กัลยาณมิตรด็อกเตอร์เพ็ญจันทร์ล้อจักรชัย กัลยาณมิตรพนมชัยกาญจนสุภักดิ์ กัลยาณมิตรนุวดีอำนาจเกษม กัลยาณมิตรยงยุทธไตรทิพย์พานิช กัลยาณมิตรคอบักซิ่ง กัลยาณมิตรภีมวัฒน์ภัควัฒน์โภคานนท์ กัลยาณมิตรวรวิทย์ธัญธารา กัลยาณมิตรแพทย์หญิงกาญจนาชัยกิติศิลป์กัลยาณมิตรสุดเขตศรีมา กัลยาณมิตรวิโรจน์จารุศักดิ์เสถียร กัลยาณมิตรฉลวยศรีมีใจเย็น กัลยาณมิตรด็อกเตอร์ณัฐราจุลเวช กัลยาณมิตรจิตรลดาเกตทองกัลยาณมิตรเดชะมิ่งขวัญ กัลยาณมิตรรุ่งธรรมกาญจนาภา กัลยาณมิตรธีรพัฒน์เรืองโรจน์ กัลยาณมิตรสุวรรณีอเนกวิสูตรวงศ์ กัลยาณมิตรจงรักสายสิริ กัลยาณมิตรมนตรีจริยางกูล กัลยาณมิตรกาญจนพัฒน์อุประวงศา กัลยาณมิตรทวีศักดิ์ภาวะสุทธิกุล กัลยาณมิตรพลตำรวจเอกวราสิทธิ์พรเลิศ กัลยาณมิตรวีรวรรณเสถียรธรรมณี กัลยาณมิตรรวิพรรัตนสุวรรณกัลยาณมิตรอรรถพลแย้มบาน กัลยาณมิตรโยสิตาขอสูงเนิน กัลยาณมิตรอุไรวรรณแซ่ว่อง กัลยาณมิตรวิทวัฒน์จาติกะวณิช กัลยาณมิตรวัชรีเขตแดน กัลยาณมิตรณภัทราจาติกะวณิช กัลยาณมิตรแพรวพันธ์พรหมจิต กัลยาณมิตรจิติมามานะชัยรักษ์ กัลยาณมิตรบุญยรัตน์พัทราเรืองริน กัลยาณมิตรสุยานีมานะชัยรักษ์ กัลยาณมิตรบังออนริดำรง กัลยาณมิตรฮาลิมฮาโตโนวิจาจากัลยาณมิตรสุจิตราทองแดง กัลยาณมิตรวันเพ็ญเทพามาศ กัลยาณมิตรด็อกเตอร์ชาญสรนาคม กัลยาณมิตรวชิราเทพามาศ กัลยาณมิตรบงกฎสรนาคม กัลยาณมิตรมงคลศิวานันท์วงศ์ กัลยาณมิตรชูเกียรติสังกินหอม กัลยาณมิตรเพ็ญแขศิวานันท์วงศ์ กัลยาณมิตรสศิธรสังกลิ่นหอม กัลยาณมิตรวรรณพรไตรรัตน์ไพศาล กัลยาณมิตรอมรรัตน์ดาวประสงค์เรียนเชิญครับ
ขณะนี้ ผู้แทนลูกหลานคุณยายผู้มีบุญ กำลังขึ้นสู่แท่นประกอบพิธี จุดเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในวาระ พรรษาแห่งการบรรลุธรรม เรียนเชิญทุกท่านพนมมือขึ้น น้อมนำใจกลับมาตั้งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ยังจิตให้เลื่อมใส ในคุณแห่งพระรัตนตรัย อันไม่มีประมาณ ยอดนักสร้างบารมี ผู้มีหัวใจโชนนิรันดร์ทุกท่าน กว่าเอกองค์พระชินวร อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเสด็จอุบัติขึ้นได้แต่ละพระองค์นั้น แสนยากยิ่ง ต้องมีหัวใจยิ่งใหญ่ ดังอุปมาว่า ในห้วงจักรวาลทั้งสิ้น แม้จะปูลาดด้วยถ่านเพลิงอันร้อนระอุ ไม่มีว่างเว้น หรือดารดาษ ไปด้วยปลายหอกอันคมกริบ วางเรียงชิดติดกันไปจนถึงขอบจักรวาลอีกด้านหนึ่ง แต่หากปลายฝั่งจักรวาลด้านโน้น มีความรู้ ที่จะทำให้ได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้วไซ พระบรมโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ก็จะก้าวย่างไปอย่างองอาจไม่หวาดหวั่น เพื่อจะยกตนและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้ามห้วงโอคะ เข้าสู่ฝั่งพระนิพพาน พระพุทธองค์ จึงเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณ อันยิ่งใหญ่ไพศาล มิอาจหาสิ่งใดมาเทียบได้ ทั้งยังเป็นทักขิไณยบุคคล ผู้ประเสริฐสูงสุด ที่จะยังผลบุญอันไพศาล ให้แก่ผู้บูชา ดุจเรื่องราวการบูชา ของพระอรหันตเถระ ผู้มีนามว่า ปัญจทีปกะเถระ ที่ได้จุดดวงประทีปห้าดวง ไว้ณโพธิพฤกษ์ อันเป็นไม้ตรัสรู้ธรรม ของพระปทุมุตตระพุทธเจ้า เมื่อแสนกัปที่ผ่านมา ด้วยผลแห่งบุญนั้น ไม่ว่าท่านจะเข้าถึงกำเนิดใดๆ ทั้งมนุษย์หรือเทวดา เหล่าทวยเทพทั้งหลาย ย่อมทรงดวงไฟไว้ในอากาศ เพื่อยังแสงสว่างแก่ท่านเสมอ ด้วยอำนาจบุญนั้น ทำให้ท่าน สามารถมองทะลุฝาเรือน มองทะลุหินล้วน ตลอดล่วงภูเขา ในที่ร้อยโยชน์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในกัปที่ สามพันสี่ร้อย ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ปกครองโลกทั้งสี่ มีนามว่าสตจักขุ มีรัตนเจ็ดบังเกิดขึ้นด้วยอำนาจบุญ กระทั่งในภพชาติสุดท้าย ท่านได้บรรลุอรหัตผล ถึงพร้อมด้วยคุณวิเศษทั้งหลาย คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก และมีทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ก็ด้วยผลแห่งการบูชาในครั้งนั้นทั้งสิ้น นี่คือประจักษ์พยาน อันเป็นแสดงถึงพลานิสงส์ถึงการถวายดวงประทีปเป็นพุทธบูชา แด่บุคคลผู้ทรงคุณอันเลิศ คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เฉกเช่นการจุดเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัยของทุกท่านในครั้งนี้ พลานิสงส์ที่จะบังเกิดขึ้น ย่อมบันดาลผล นับอสงไขยอัปปมาณัง อย่างเป็นอัศจรรย์ เฉกเช่นเดียวกัน
โพธิยามูเล สักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังกะเลอปราชิตปัลลังเก สีเสปทวิโป กะเร อภิเส เก สัพพพุทธานังอากาป โต ปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโห ติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปท ขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานาลพันตาเตปทาขิเนชยันโต โพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปาลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาป โตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห โตจะสุยินทังพระมจาริสุปทาขินังกาย
ชวาลาแห่งเทียนใจ
กัมมังวาจา
อันโชติช่วง ในพรรษาพิสุทธิ์
กัมมังปทาขินังป
พรรษาแห่งการบรรลุธรรมครั้งนี้
ทาขินังมโน
ได้เรืองโรจน์ขึ้นแล้ว
กัมมังป ณิทิเต
ขออานุภาพแห่งการบูชาคุณ
ป ทาขินาป ทาขินา
ของพระรัตนตรัย
นิกตวา
และมหาปูชนียาจารย์
นาล ปันตาเต
ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่
ป ทาขิเนช
จงเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์
ยันโต โพ ธิยามุ
มีฤทธิ์ มีเดช
เล สักยานังนันทิวัฒโน
มีอานุภาพ ดลบันดาลให้ลูกหลานทุกคน
เอ วังต
ได้สมบัติอัศจรรย์
วังวิช โย โห
ทันใช้สร้างบารมี
หิช ยาสุชยมังคะเล
ในปัจจุบันชาตินี้
อปาราชิต
ได้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐ
ปัลลังเก สีเสปทวิโภ
ได้ที่สุด แห่งรูปสมบัติ
คะเร อภิเส
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
เก สัพพพุทธานังอาคา
ที่สุด แห่งทรัพย์สมบัติ
ปโตป
ลาภ
โม
ยศ
ตติสุนา
สรรเสริญ
คาตังสุมังค
สุข มรรคผลนิพพาน
ลังสุป
ตลอดกาลนาน
ภาตังสุโหติตังสุข
ขอให้พรรษานี้
โน สุโมโห
จงเป็นพรรษาแห่งความสว่างไสว
โต จะสุเยทังพระมจาริสุป
ให้ยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน
ทาขินังกายกรรมังวาจา
ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน
กัมมังป
มีพระธรรมกายสถิตมั่นเป็นหลักชัย ได้ตามติด และติดตาม มหาปูชนียาจารย์ สร้างบารมีตลอดไป ทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่ง ถึงที่สุดแห่งธรรม เทอญ